ข้อความต่างมิติ จากอโฮอาโรราเร กิจกรรมดีๆกำลังจะมาถึงแล้ว เรียนท่านทั้งหลาย ฉันยินดีที่จะประกาศให้คุณทราบว่า ตามคำยืนยันของสหพันธ์กาแล็กติก อันเป็นที่รักของเรา เหตุการณ์สำคัญจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของมนุษยชาติ เป็นเวลาหลายปีแล้วที่ฉันได้รับข้อความจากสมาพันธ์กาแล็กซี่ของเรา เกี่ยวกับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเติบโตส่วนบุคคล และการขยายจิตสำนึก เมื่อเร็วๆนี้ข้อความเหล่านี้มีบ่อยขึ้นและเร่งด่วนมากขึ้น มีบางสิ่งที่สำคัญมากที่คุณต้องรู้ในเร็วๆนี้ แฟลชพลังงานแสงอาทิตย์ Solar Flash เป็นแสงวาบจากดวงอาทิตย์ ใจกลางอัลซิออนของเรา แฟลชจะปลุกผู้คนให้ตื่นขึ้น สู่ธรรมชาติที่แท้จริงของพวกเขา มันจะกระตุ้นการตื่นตัวของมวลที่เกิดขึ้นเองบนโลก ผู้คนทั่วโลกจะตระหนักว่าเราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน และเราอยู่บนโลกนี้เพื่อสัมผัสกับความรักที่ไม่มีเงื่อนไข จิตวิญญาณเป็นนิรันดร์และเราต่างก็เป็นจิตสำนึกเดียวกัน หลังจากเหตุการณ์สำคัญนี้ เผ่าพันธุ์มนุษย์ จะเริ่มก้าวข้ามข้อจำกัดในปัจจุบัน และเริ่มวิวัฒนาการขั้นใหม่ ม่านจะถูกเปิดออก และความรัก และความลับทั้งหมดที่ถูกปกปิดไว้จากมนุษยชาติจะถูกเปิดเผย เราไม่จำเป็นต้องรู้จักพวกเขา เพราะเราจะรู้ทุกสิ่งที่เราอยากรู้ด้วยสัญชาตญาณ แฟลชสุริยะไม่ได้เป็นเพียงแสงทางกายภาพที่ดวงอาทิตย์ของเราจะปล่อยออกมา เป็นแสงที่จะพาความถี่สูงมาก ที่สามารถทะลุผ่านร่างกายมนุษย์และนำ DNA กลับสู่สภาพเดิมได้ มันจะส่งผลต่อแม่ธรณีและทุกชีวิตบนพื้นผิวด้วย เหตุการณ์จักรวาลนี้จะกระตุ้นกระบวนการทำความสะอาดช่องปากและการรักษาชั้นโอโซนจะเริ่มรักษาตัวเอง และผู้คนจะสามารถหายใจเอาอากาศที่สะอาดขึ้นได้อีกครั้ง เหตุการณ์กำลังดำเนินอยู่ และดำเนินมาระยะหนึ่งแล้ว ขณะที่แม่ธรณียังคงเคลื่อนที่เข้าใกล้แกนกลางของกาแล็กซี่มากขึ้น เธอก็ถูกกระแทกด้วยคลื่นพลังงานความถี่สูงที่มาจากดวงอาทิตย์ที่ทำลายโครงสร้างเก่าเพื่อหลีกทางให้กับสิ่งใหม่ เมื่อพลังงานจากอัลซิออนแข็งแกร่งพอที่จะทะลุผ่านม่านที่กั้น เราจากแหล่งกำเนิดมาเป็นเวลานาน แฟลชพลังงานแสงอาทิตย์ solar flash ก็จะเกิดขึ้นในที่สุดงานใหญ่นี้ก็มาถึง ในขณะนี้ม่านจะถูกเปิดออก และเราจะสามารถเห็นได้ว่าทุกสิ่งเชื่อมโยงกันอย่างไร ภายในจักรวาลนี้ เราจะเห็นชัดเจนว่าทุกความคิดที่เรามีส่งผลต่อความเป็นจริงของเราและทุกคนรอบตัวเราอย่างไร เหตุการณ์นี้จะเป็นการสิ้นสุดของคืนที่มืดมิด เมื่อมันกลับมาสว่างอีกครั้ง และเราตระหนักว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี เรากำลังฝันไป และไม่มีอะไรเลวร้ายเกิดขึ้นจริงๆ เราจะตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองอยู่ในที่ที่ดีกว่าและมีตัวเลือกมากขึ้น ฉันไม่รู้ว่าสิ่งนี้สามารถอธิบายได้ว่าเป็นอุดมคติหรือไม่ แต่แน่นอนว่าดีกว่าที่เรามีในตอนนี้ แฟลชสุริยะนี้ไม่ใช่จุดจบของโลกอย่างที่บางคนคิด แต่เป็นโอกาสที่เราจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบใหม่ของการดำรงอยู่ และเปิดประตูมิติในจิตใจของเรา สิ่งนี้จะช่วยให้เราสำรวจความเป็นจริงและมิติอื่นๆ โดยไม่ต้องออกจากร่างกายของเรา กลไกที่แน่นอนของการเกิด วาบสุริยะนี้เป็นสิ่งที่เกินความเข้าใจของฉัน มีการอธิบายให้ฉันฟังว่า เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติในจักรวาลของเรา และเป็นส่วนสำคัญของวิวัฒนาการของเราในฐานะเผ่าพันธุ์หนึ่ง เมื่อเกิดการระเบิดของแสงวาบจากแสงอาทิตย์ เราทุกคนจะรู้สึกถึงความร้อนและแสงจำนวนมาก มันจะเป็นเหมือนการถูกแดดเผาครั้งใหญ่สำหรับทุกคนบนโลก แต่หลังจากการช็อกครั้งแรก ผู้คนจะรู้ว่าไม่มีอะไรทำร้ายพวกเขา มันจะเหมือนสุดยอด ความเจ็บปวดที่ผู้คนรู้สึกในระหว่างเหตุการณ์ได้หายไปแล้ว พวกเขารู้สึกดีขึ้นกว่าที่เคยรู้สึกมาก่อน สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนั้นอยู่นอกเหนือความฝันอันไกลโพ้นของเรา ผู้คนจะเริ่มนึกย้อนไปถึงชีวิตในอดีต พวกเขาจะจดจำทุกสิ่งที่พวกเขาทำในชีวิตที่ผ่านมา พวกเขาจะจดจำทุกคนที่เคยทำร้ายหรือถูกทำร้าย สิ่งนี้จะทำให้เกิด การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในจิตสำนึกบนโลก ผู้คนจะไม่ต้องการทำร้ายกันอีกต่อไป เพราะพวกเขารู้ว่ามันเจ็บปวดมากแค่ไหน จิตสำนึกของเราจะขยายตัวอย่างมาก เมื่อเราเคลื่อนที่ผ่านพลังงานแสง อาทิตย์ในแถบโฟตอน พลังงานนี้ส่งผลกระทบต่อเราแล้ว และทำให้หลายคนตื่นขึ้นสู่ความจริงว่า แท้จริงแล้วพวกเขาเป็นใคร หลายคนมีประสบการณ์ทางวิญญาณที่ลึกซึ้ง และตระหนักว่า พวกเขาไม่ได้แยกจากกันหรือแยกจากพระเจ้า เหตุการณ์นี้จะเป็นการตื่นขึ้น สำหรับแต่ละบุคคล และจะเปลี่ยนจิตสำนึกของโลก คนจะรู้ว่าเราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน นี่จะส่งผลให้ยกเลิกสงครามในที่สุด เราทุกคนจะเข้าใจว่าทำไมสงครามถึงเป็นการกระทำที่ไร้ประโยชน์ เหตุใดจึงไม่มีผู้ชนะ มีเพียงผู้แพ้เท่านั้น ความเจ็บปวดที่คนอื่นรู้สึก จะกลายเป็นความเจ็บปวดของเราเอง และเราจะเห็นว่าการทำร้ายผู้อื่น ก็ทำให้เราเจ็บปวดเช่นกัน เราจะถ่อมตัวมากขึ้น ใกล้ชิดกัน มีความเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น ทุกคนทั่วโลกจะมองเห็นแฟลช รวมทั้งคนตาบอดด้วย นี่อาจเป็นสัญญาณเตือนให้ผู้คนตื่นขึ้น เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น และเพื่อโลกที่ดี เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กติก อาโฮ ออโรรา เร แสงสุริยะที่ส่งเข้ามาเพื่อช่วยกระตุ้นในการตื่นรู้ ผลกระทบของรังสี X ที่เกิดจากแสงแฟลช อาจทำให้หลายคนรู้สึกเหม่อลอย วิงเวียนศีรษะ รู้สึกตึงที่ร่างกายส่วนบนทั้งหมด ปวดศีรษะ หูกดทับหรืออุดตัน หูอื้อ มีอาการสั่นสะเทือนไปทั้งตัว รู้สึกได้ทางผิวหนัง เช่นรู้สึกเสียวซ่าๆ เหมือนไฟฟ้าสถิตวิ่งตามตัว แสบ คัน หรือหนาวบางส่วนของร่างกาย หรือปลายเท้า ริมฝีปากไหม้ แห้ง ตาแห้ง มีความรู้สึกกระหายน้ำมาก ความดันขึ้นในไซนัสและขมับ กล้ามเนื้ออ่อนแรงกระทันหัน และคุณจำเป็นที่จะต้องนอนทั้งๆที่ทำไม่ได้ เนื่องจากรังสีสุริยะที่แผ่ออกมามีจำนวนมากเกินไป อาจมีประสบการณ์พิเศษเกิดขึ้นในตัวคุณ เช่น รู้สึกหน่วงเวลา รู้สึกว่าการเคลื่อนไหวช้า เห็นแสงวาบของแสงสีขาว ในการมองเห็นรอบข้าง หรือขณะหลับตา ไปจนถึงมีความฝันที่สดใสหรือแปลกประหลาด เพราะนั่นอาจเป็นความทรงจำที่คุณเริ่มจดจำได้ หรือมีข้อมูลสำคัญบางอย่างเกี่ยวกับกระบวนการต่างๆของคุณ บางคนอาจรู้สึกปวดแปรบที่สันหลังสองข้างแรก ทั้งหลังส่วนล่าง แล้วขึ้นไป ตามสันหลังทั้งสองข้าง เหมือนมีกระแสไฟฟ้าสร้างความร้อนภายใน จากกระทั้งหมดทำงานพร้อมกัน รู้สึกร้อน และเหมือนมีอะไรอยู่ข้างใน ลำไส้ปั่นป่วน เกิดการอักเสบขึ้นทั่วท้อง ทั้งหมดนี้เป็นเพียงพลังงานที่ส่งผ่านร่างกายของคุณ เพิ่มอัตราการหมุนของอะตอมของคุณเอง สร้างพลังงานความถี่สูง คิดบวกเอาไว้ ปรับอารมณ์ให้สดชื่น สดใส มองทุกอย่างด้วยความรัก ให้ดื่มน้ำให้มากๆ ทำกิจกรรมอดิเรกที่คุณชอบ ออกกำลังกาย เคลื่อนไหวพลังงานของคุณอย่างมีสติและต่อเนื่อง เพื่อไม่ให้เกิดการต่อต้าน กราวดิ้ง ก็คือการเดินเท้าเปล่าบนพื้นหญ้า พื้นทราย ชายทะเล เชื่อมต่อแลกเปลี่ยนพลังงานจากธรรมชาติ กอดต้นไม้ จ้องมองพระอาทิตย์ด้วย ตาเปล่า แค่ช่วงเช้าๆเท่านั้นนะคะ หรือว่าช่วงเย็น ทำสมาธิโดยหายใจลึกเข้าออก ลึกๆ ช้าๆ นอนหลับพักผ่อนให้มากคือสิ่งที่ดี อันนี้ก็เป็นผลข้างเคียงจากการที่เราได้รับแสง solar flash นะคะ เพื่อจะ ให้เราเนี่ยได้ตื่นรู้เพิ่มมากขึ้นค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านได้มีความสุขกับการตื่นรู้ทุกวันเพื่อความสุขและโลกใหม่ที่สดใสของเรานะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ